ยายทอง ชื่อยายทองอินทวงศ์แล้วก็อยู่วัดจุมปูเมินละ มาตั้งศูนย์สองละ ลูกสาวน้อยๆละ แล้วก็ มัน บอกมันก็ตายไปหมดละ อยู่กับลูก
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับยาย
อายุได้แปดสิบสี่ละลูก เอวังโหนตุอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันปีใหม่ สังขารปีเก่าก็ล่วงล้ำไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็มารอดมาถึง ลูกหลานก็มาละเสียงนี้ยำอดีตภาเวณีจึงน้อมนำมาสุโธวัตถุทั้งหลาย มาสู่เป้าดำหัว ยายก็อันได้รับเอาไว้แล้ว ตอนนี้เป็นเฮียแก้วสะเปาคำพังพร้อมบริบูรณ์ขอให้มีอุดหนุนเต็มแท่งอย่าให้เหี่ยวแห้งทุกประการ พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปทุตตโม พุทธมังคละมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุญจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธคัมภิโลทุกตโสอนุงธัมมะมังคละมาคัมมะสัพพะพยาปมุญจเล สังโฆมังคละสัมพุทโธวรทักขินโย อนุตตโรสังฆมังคละมาคัมมะสัพพะโลคาปมุญจเล สัพพีติโยวัสสันตุสัพพะโลโกวินัสมาเต ภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานะสีลิจังวุตตาปจายโนจตารโลธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังปลังขออยู่ดีมีสุขกุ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 เน สาธุ
ยายทองนะครับ
เจ้า
ชื่อแท้ชื่ออย่างนี้ครับยาย
ยายทองที่ยายพิมพ์ทองอินทวงศ์